ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บShowอย่าลืม
อุ้ยหล่อจังเลยค่ะ ลืมหมดแล้ว
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
น่ากดมาก ๆ เลยค่ะ
Subscribe เหรอ
เอ้ย ค่ะ
ไม่ใช่พี่โดมนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะดราม่าแบบรายวันรายนาทีรายชั่วโมง
หลายชั่วโมงเลย
นอนก็ไม่ได้นอน ไลฟ์ติดต่อกันมาจะ10 วันแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าอะไรไหมหน้าเจนนี่คือไม่โทรมเลยอะดูแบบมีออร่าดูสวยดูราศีจับมาก ๆ เลยนะคะ ดราม่าคือทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริง ๆ นะ คือมั่นใจเรื่องหนึ่งเลยคือการไม่ได้นอนเนี่ยเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาไลฟ์กันอยู่หน้าจอเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ไลฟ์กันอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะคะไลฟ์บางวันเนี่ยหน้าสดก็เห็นว่าหน้ายังใสอยู่เลยเจนนี่มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
อือฮึ
คือหนูแบบแทบไม่ได้นอนเลยต่อให้ถึงเวลานอนก็ยังคงเครียดกับดราม่าหรือว่าคิดงานอยู่ตลอดคือช่วงนี้ทำงานหนักมากๆเพราะว่าแชทเข้ารัวๆเลยพอแอดมินไม่ได้ตอบหนูก็เป็นคนตอบเองได้วยซ้ำ
เออ ครับ อืม
อืม
อ่ะแต่ว่างานงุนงี้นะคือในช่วง6-7 วันไลฟ์หลังสุดเนี่ยพี่พุทธเข้าไปดูทุกวันเข้าไปให้กำลังใจน้องเข้าไปดูว่าช่วงนี้น้องขายอะไรแต่ปรากฏว่าในช่วงแบบ
ขอบคุณค่ะ
เขาเจิดเฉิดฉายปะทะขวัญอุสามณีได้อะ
5-6 เออ เขาดูมีความแบบมีความออร่าดูแบบนี่เหรอคือคนที่ไลฟ์มาราธอน
แพนเค้กที่ใส่โพเอ็มก็ยังกดหน้าเธอไม่ลง
ใช่
ขอโทษนะพี่แพนแต่ว่ามันต้องอย่างนี้นะ
เออมันยังไงดูแลตัวเองยังไงในขณะที่แบบไลฟ์มาราธอนทุกวันแล้วก็นอนน้อยด้วย
ค่ะ
ก็คือมันก็จะมีเคล็ดลับอยู่แล้วเราเป็นนักไลฟ์สินค้าเนอะเราก็ต้องมีสินค้าที่เรากินจริงใช้จริงที่อยู่ประจำตัวเราอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ซึ่งเคล็ดลับความออร่าความสวยที่พี่ๆพูดเนี่ยเจนนี่ก็คือมีประจำตัวอยู่นอกจากกินให้ครบ5หมู่
อืม
ออกกำลังกายเป็นประจำซ้อมเต้นบ้างหลังๆนี่ยอมรับเลยว่างานมันแน่นจนไม่แทบไม่มีเวลาไปทำอะไรเหล่านั้น
อ่า
ซึ่งย้ำเลยนะคะว่ามีสิ่งหนึ่งที่เจนนี่เป็นตัวช่วยแล้วก็ใช้จริงๆนะคะนั่นก็คือสก๊อตพุงทลายบิวติช็อตผสมคอลลาเจนค่ะ
นี
น่
โอ้ยตัวี่นี้เขาขายดีนะ
ที่วางอยู่นี่เลยนะ
ค่ะในเซเว่นมีหมด
อุ้ย เจนนี่หนูลูกหนูเอามาเยอะมากเลยอ่ะ
เอามาพี่ๆด้วยค่ะไม่รู้ได้นอนกันบ้างไหมดูไลฟ์สดหนู
ไม่ได้นอนเหมือนกันเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวช่วยให้ผิวเจนนี่เนี่ยดูออร่าอยู่ตลอดเวลาทุกคนแล้วก็ ต่อให้หนูไลฟ์สดแบบหลายชั่วโมงทุกคนเชื่อไหมว่าผิวไม่เคยหมองแล้วก็ไม่โทรมสิ่งหนึ่งที่หนูได้ยินเวลาพี่ๆไปเจอหนูคือเฮ้ยทำไมตัวจริงหนูแบบดูดีนะหนูน่า
เออ
ภูมิใจเนาะเวลาใครพูดเนาะ
ออร่า ดีใจมากค่ะมันขาดไม่ได้เลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะนอกจากสก๊อตพุงทลายก็จะมีมาร์กรังนกสก๊อตตัวนี้ค่ะ
อุ้ย ตัวนี้สำคัญนะตัวนี้สำคัญ
เฮ้ย คุณผู้ชมตัวนี้นะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเอามาเปิดตัวครั้งแรกเลยนะคะในรายการคุยแซ่บShowนะอันนี้เปิดตัวครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ของเขาบอกได้เลยว่าเป็นรังนกที่ไม่ใช่รังนกเลี้ยงนะคะอันนี้เป็นรังนกถ้ำธรรมชาตินะคะแล้วถ้าฉีกซองมาคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าของเขาในนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองทองคุณผู้ชม
อุ้ยน้อง
ค่ะ
ลองฉีกให้ดูหน่อยได้ไหม
ได
แล้ววัน้นี้เปิดตัวของเราวันแรกแต่ทางเราเนี่ยได้ลองใช้กันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่คือจริงๆอ่ะจะเปิดตัวก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ว่าหนูขอทดลองก่อนแล้ววันนี้ก็เหมือนฤกษ์งามยามดีครบ1สัปดาห์ประมาณ 7-8 วันพอดีที่ได้มีโอกาสใช้ก็เลยนำมาให้ทุกคนได้เห็นกัน
ค่ะ ค่ะ
นี
นี่แบบนี้เลย
่ ตัวมาร์กแล้วก็ตัวรังนกคือ
ค่ะ
ทั้งกินด้วยแล้วก็มาร์กไปด้วยนะจะได้
ใช่
ค่ะ
ช่วยทั้งแบบข้างนอกและข้างใน
ไม่มัน กินน่ะมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าได้มาร์คเข้าไปด้วยทุกคนเชื่อไหมว่ามันดีมากๆมันเหมือนหนูนอนครบ8ชั่วโมงทั้งความเป็นจริงหนูนอนแค่3หรือ4ชั่วโมง
เออ
มันจะเป็นการกระตุ้นผิวแบบป่ลุกแบบอย่างแบบรวดเร็วตัวเป๊กเองนี่ก็เป็นคนมาร์กทุกวันนะพี่พุทธ
ใช
ครับ
ทุกวันนะเช้าเย็นนะ
คือถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ล้าๆนะฮะแล้วก็ผิวรู้สึกว่าขาดน้ำอยากจะให้ผิวเนี่ยฟูอิ่มน้ำแล้วริ้วรอยใครที่แบบอยากให้ริ้วรอยแบบมันแลดูจางลง7วัน
7วัน
มาร์ค7วัน
ไม่ต้องรอล้าหรอกยังไงก็ต้องสวยเพราะถ้าเราไม่สวยเดี๋ยวอีนั่นมันสวยกว่า
ใคร
ใครก็ไม่รู้แหละ ยังไงอะ
อีนั่นมันคือใคร
ไม่รู้ใครแหละ
ไม่อันนี้บอกทุกคนก่อนเลยว่ามันเหมือนเราแบบไปโบท็อกมาเลยเพราะว่าหนูไม่มีเวลาไปขนาดนั้นแล้วก็เลยอยากแนะนำทุกคนจริงๆแล้วก็บอกเลยนะคะว่าทางสก๊อตเนี่ยจัดแคมเปญใหญ่แบบสะเทือนโซเชียลเลยกับคอน
ครับ
ค่ะ
เซปต์ที่เรียกว่าระเบิดความสวยใส
นี่นะคุณ
น้องและตัวสก๊อตบิวตี้ช็อตอันนี้นะฮะที่ผสมคอลลาเจน
ค่ะ
5,000 มิลลิกรัมเนี่ยมันมีสารสกัดอะไรอีกบ้างที่อยู่ในนี้
ขอดื่ม
ได้เลยได้เลยได้เลย
ขอดื่มก่อนพี่พุทธก็เปิดแจกหน่อยสิพี่พุทธเปิดแจกหน่อยนี่
ฮะ
ตายละนี่ถ้าบอกไม่บอกเป็นพระเอกดิฉันคิดว่าคุณแบบนี่
ค่ะ
อันนี้นี่
อุ้ยเกือบจะเข้าปากตัวเองแล้วนะเมื่อกี้
เอ้ย
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
อันนี้นะคะก็คือตอนนี้ทางสก๊อตจัดแคมเปญเหมือนที่เจนนี่บอกว่าเขาเรียกว่าคอนเซปต์ระเบิดความสวยใสสะเทือนโซเชียลมากเพราะว่านี่เป็นโอกาสที่พลาดไม่ได้เลยเขาเรียกว่าสวยจากภายในด้วยสก๊อตพุงทะลายบิวติช็อตผสมคอลลาเจนตัวนี้
ครับ อืม
5,000 มิลลิกรัมที่ส่วนผสมของคอลลาเจนแท้จากปลาน้ำจืด 5,000 มิลลิกรัมที่ช่วยให้ผิวเราออร่าแล้วก็กระจ่างใสแบบขั้นสุด
นี่คุณนอกจากผิวกระจ่างใสแล้วนะตัวนี้เขามีใส่สารสกัดของพุงทะลายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพุงหมาน้อยเนี่ยยังไงก็ไม่ไปสักที
อืม
เนี่ยตัวนี้จบ
ใช
ไปยากไป่ยากมากผมจะบอกว่าผมเป็นสายออกกำลังกายนะแล้วก็
เรื่อง แต่พุงหมาน้อยเนี่ย
พุงหมาน้อยนี่คือส่วนที่เอาออกยากที่สุด
เอ้าชนขวดสิคะเอ้า
เอ้าชนจีโถเอ้ย
ชนขวดสิคะ
เอาที่รักวันนี้ตะกร้าไม่มีนะแต่ว่ามี QR code ให้สแกนนะที่รักทุกคนขา
ใช่แล้วก็ตอนนี้นะคะมีฮาลาลนะรองรับมุสลิมทานได้ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมยอดขายทะลุกว่า7ล้านขวดคือมันตอกย้ำความเป็นสก๊อตอะเหมือนหนูกำลังปักตะกร้าเลยเนาะขอโทษ
ค่ะ
ถูก
ด้วยค่ะขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรดีค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นการตอกย้ำได้ดีที่สุดเพราะว่าเจนนี่นะคะทานจริงทุกวัน
นี่
อ่ะหลังจากนี้พุทธก็จะทานทุกวัน
ถ้าคุณพูดอย่างนี้เป๊กจะทานขวดเขาไม่ได้เอาไม่ได้
บูมหรือเปล่า
เดี๋ยวขวดไม่ได้นะ
ทานแค่น้ำในนี้นะคะต่อเนื่อง 7 วันรู้เรื่องเห็นผล
ฮะ
ค่ะ
โอเค
ใช
ซึ่งวัน่นี้น้องเจนนี่มานะครับอย่างที่บอกไปว่าตะกร้าไม่มีแต่ที่รักทุกคนขาเห็น QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วสแกนเลยวันนี้มีโปรที่ต้องบอกว่าถูกกว่าทุกที่เฉพาะรายการคุยแซ่บ Show เท่านั้นน้องเชิญจ้ะ
ได้ค่ะ ก็คือเจนนี่มาทั้งทีก็ดีลเด็ดดีลด่วนมาแล้วโปรโมชั่นสุดฮอตที่ใครๆก็ทำไม่ได้
ค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษที่นี่ที่เดียวกับแคมเปญพิเศษของสก๊อตเฉพาะรายการคุยแซ่บShowคุณผู้ชมห้ามพลาด เพราะว่ามาร์กรังนกนี่เลย นี่ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
นี่มาร์กรังนกซื้อ 1 กล่องแถม 1 กล่องได้ทั้งหมด 10 แผ่นในราคาแค่ 649 บาท ตกแผ่นละ 64 บาทค่ะ
ว้าว
ค่ะนี่ ที่สำคัญนะสั่งซื้อได้นะคะที่ Lazada นะคะ Lotus นะคะ Shopee นะคะ TikTok นะคะแล้วก็คือออนไลน์ทั่วไปเลยนะคะ
ใช
ครับ
ค่ะ
่ แล้วบอกเลยว่าเนี่ยเหมือนเราจับสินค้าที่เขาได้มาในราคาหลักล้านในราคาแค่หลักร้อยคุณผู้ชมเพราะว่ารังนกเนี่ยที่เขาไปหามาคือ
วัตถุดิบของเขานะ
เป็นล้านเลยนะคะ ใช่
ครับ
แล้วก็ตัวสก๊อตพุงทะลายบิวติช็อตนี้นะคะ คุณผู้ชมซื้อ 3 แพ็คแถม 3 แพ็คราคา 649 บาท รับไปเลย 36 ขวด เหลือขวดละ 17 บาท จากปกติขวดหนึ่งคือ 29 บาท
ในร้านสะดวกซื้อนะ
โอ้
ในร้านสะดวกซื้อถ้าเข้าไปซื้อเดี่ยวๆเนี่ย29 บาทแต่ถ้าวันนี้ตกแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย17 บาทหรือเท่าไหร่นะ10เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ให้เท่าไหร่นะ
ครับ
ตกขวดละ 17 บาท
ตกขวดละ 17 บาท
17 บาท 17 บาทนะคุณคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสั่งซื้อได้ที่ไหนคะคุณเจนนี่
ใช่ สั่งซื้อได้ที่ Lazada Lotus Shopee TikTok แล้วก็ All ออนไลน์ทั่วประเทศเลยค่ะ
ไม่มันจะมีอันนี้นะที่
แล้วก็ สแกนหน้าจอ
สแกนหน้าจอแต่ว่ามันจะมีอันนี้ถ้าสั่งแพลตฟอร์มอะไรนะที่ไม่ต้องรอตอนนี้ Lazada ไม่ต้องรอนะคะ Lazada ส่งเลยนะคะสั่งตอนนี้ปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บติ้งนึงกดกิ่งส่งเลยค่ะ
ครับ วันนี้มี2โปรด้วยกันนะครับคือเป็นโปรที่ซื้อที่นี่ถูกกว่าแน่นอนนะครับทั้งตัวสก๊อตพุงทะลายบิวตี้ช็อตแล้วก็ตัวมาร์กด้วยย้ำตัวมาร์กให้พี่พุทธอีกทีหนึ่งได้ไหมน้อง
ได้ค่ะ ตัวมาร์กตัวนี้จะเป็น 1 แถม 1 นะคะ ได้ทั้งหมด 10 แผ่นค่ะ ราคาแค่ 649 บาท ตกแผ่นละ
ค่ะ
64 บาท แล้วก็บอกเลยว่าได้รังนกที่แบบแท้จริง ๆ เลย คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ตัวพุงทลายตัวนี้เนาะ สก๊อตตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คือ 649 บาทแต่รับไปเลย
ค่ะ
36 ขวด เหลือขวดละ 17 บาท จากปกติ 29 ลดลงมา 12 บาท คุ้มสุดๆ
โอ้ยตอนนี้เขาบอกร้านแตกแล้วครับร้านแตกแล้ว
เลิศเลิศ เลิ ศ
อ่ะผมย้ำงี้นะคือใครที่ หน้าแบบมีริ้วรอยแล้วหน้าไม่แบบไม่หน้าแห้งหน้าไม่อิ่มน้ำอยากจะผิวฟูอยากจะลดเลือนริ้วรอยนะตัวมาร์คซื้อไปเลยนะ1แถม1วันนี้คือคุ้มมากเลยนะครับ
มาร์กเลย มาร์กเลย ซึ่งมั่นใจว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะไม่มี1แถม1แล้วเพราะว่าวันนี้เป็นเขาเรียกว่าเปิดตัวครั้งแรกในรายการคุยแซ่บของเรานะคะก็ให้1แถม1นะคุณผู้ชมต้องลองนะอยากให้ลองใช้ดีจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะอยากให้ซื้อ2โปรเลยนะวันนี้ย้ำโปรอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณผู้ชม 2 ตัวนี้เท่านั้นในชีวิตที่ขาดไม่ได้นะคะ กับมาร์กรังนกสก๊อตซื้อ 1 กล่องแถม 1 กล่องได้ทั้งหมด 10 แผ่น ราคา 649 บาท คุณประหยัดลงไป คือแบบสุด ๆ เลยตกแผ่นละแค่วันละ 64 บาท เพื่อความสวยไม่ต้องไปเข้าสปาขัดหน้าให้เสียเวลาค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ สก๊อตพุงทลายบิวตี้ช็อตซื้อ 3 แพ็คแถม 3 แพ็คราคา 649 บาท ลดลงมาขวดละ 12 บาท เหลือ 17 บาทจาก 29 บาท ไม่ซื้อไม่ได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ แล้วคุณจะเป็นคนที่สวยใสมีออร่าตลอดเวลาค่ะ
อุ้ย เจนนี่พูดจบแล้วพี่ขอโทษนะ
จ้ะ
เอาละต้องเอาละเอาละ
กด
อยากให้
อ่ะ
มีตะกร้าด้วย
สวยทั้งภายในและภายนอกนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมมีอัปเดตเพิ่มเติมมาด้วยนะครับมีส่วนลดเพิ่มมาจากแพลตฟอร์มด้วยนะครับมี
ค่ะ
ค่ะ
ผ่อน 0% ด้วย เอาไปก่อน ค่อยๆผ่อน 0%
เดี๋ยวนะ
เพราะว่า
ความสวยที่ผ่อนได้เหรอคือ
ใช
ถูก
่
สวยเลยแล้วยังไม่ต้องจ่ายตังค์อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมีเก็บปลายทางด้วย
เอาเลิศ
เลิศ
เอา
เอาใจ
เลิศ
สิ
สุดๆเพราะว่าเขารู้ว่าคนไทยช้อปปิ้งให้เจนนี่เยอะแล้วไปผ่อนของเขาก็ได้
เออ
ใจดี
ไม่แต่คือซื้อในนี้คือถูกกว่าจริงๆ
ค่ะ
ค่ะสแกนได้
นะฮะ
สแกนเลย
เลยนะคุณผู้ชมแล้วเซตนี้นะเซตที่เจนนี่พูดนี่นะคะคุณสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกได้เลยนะคะดื่มสก๊อตพุงทะลายนะคะคอลลาเจนบิวตี้ดิ้งเนี่ยนะคะก็ดื่มไปปุ๊บนะคะมาร์กหน้านอนปุ๊บเช้ามาวันรุ่งขึ้นความสวยไม่ไปไหนไกลเลยค่ะอยู่กับคุณค่ะ
ถูกสก๊อตนะสก๊อตนะสก๊อตพุงทะลายนะใครแบบ
อย่ามัวแต่แบบมองคนอื่นตาปริบๆว่าทำไมเขาสวยจังแล้วทำไมเราไม่สวยถ้าเราอยากสวยเราต้องสแกน
ค่ะ ค่ะ
QR code ค่ะ
แต่ว่าต้องรีบกดก่อนของจะหมดเนื่องจากว่าเปิดตัวที่นี่ที่แรกแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นรีบซื้อได้เลยตอนนี้เดี๋ยวนี้นะตอนนี้เท่านั้น
เดี๋ยวเบรกก่อนดีกว่าเป๊กเจนนี่คุณพุทธขอมาร์กหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาคุณผู้ชม
ครับ
ขอบคุณค่ะ ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดตะกร้า กดกระดิ่งด้วยนะคะ <laughs>